อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
ยอมรับความจริง เอริกเทนฮากชี้แมนยูสมควรแพ้นิวคาสเซิ่ล เอริกเทนฮากผู้จัดการทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอมรับตามตรงว่า นิวคาสเซิ่ลสมควรเป็นฝ่ายกำชัยชนะในเกมพรีเมียร์ลีกที่ถิ่นเซนต์เจมส์พาร์คเมื่อวันอาทิตย์ที่สองเมษายนหลังเอาชนะผีแดงได้ด้วยสกอร์ สองศูนย์ พร้อมขยับขึ้นรั้งอันดับสามของตารางด้วยผลต่างประตูได้เสียที่เหนือกว่า เทนฮากให้สัมภาษณ์หลังเกมที่ผีแดงบุกมาเสียท่าให้คู่ปรับเก่าในนัดชิงชนะเลิศถ้วยคาราบาวคัพว่าทีมของเอ็ดดี้ฮาวสมควรเป็นฝ่ายได้รับชัยชนะเนื่องจากเล่นได้เหนือกว่าทุกกระบวนท่าแต่มั่นใจเรดเดวิลจะกลับมาโชว์ฟอร์มได้ดีอีกครั้งเหมือนที่เคยได้เห็นกันมาตลอด ผมเกลียดที่จะพูดแบบนี้แต่วันนี้ทีมที่ดีกว่าเป็นฝ่ายชนะผมต้องบอกตามตรงไม่ว่าจะเป็นความมุ่งมั่นการผ่านบอลและความหิวกระหายพวกเขาต้องการชนะและพวกเขาก็ชนะ เรามีโอกาสของเราแต่คุณต้องทำประตูให้ได้เหมือนที่พวกเขาทำสำเร็จมันไม่ดีพอเราเปิดช่องให้พวกเขามีโอกาสมากมาย ต่อข้อถามถึงวาเวกฮอสกองหน้าจอมฝืดซึ่งยิงประตูในเกมพรีเมียร์ลีกไม่ได้เลยเทนฮากเอ่ยว่า เกมรุกของเราไม่ดีพอผมไม่อยากเอ่ยถึงใครเป็นรายตัวมันเป็นฟอร์มโดยรวมของทีมเราไม่สามารถสร้างโอกาสที่ชัดเจนได้เลยเราต้องจัดการกับความถดถอยนี้และเรียนรู้จากบทบาทนี้เราทำได้หลายครั้งเรากลับมาได้หลังแพ้ลิเวอร์พูลผมไม่กังวลอะไรผมเชื่อมั่นในทีมเพราะผมเชื่อว่าเราจะกลับมาได้ แต่เราไม่แฮปปี้เราเล่นกันสูงเกินไปในแดนกลางมันเป็นเรื่องง่ายที่สองเซนเตอร์ฮาล์ฟของพวกเขาจะบุกขึ้นมาได้เราต้องเล่นกันให้ต่ำกว่านี้ ด้วยเหตุผลนี้ผมจึงเปลี่ยนตัวสำรองลงไป จากนั้นเราก็เปลี่ยนอีกเพื่อเติมความสดชื่น และสุดท้ายเราตัดสินใจเปลี่ยนมาเล่นหลังสามเพื่อเพิ่มตัวรุกมากขึ้นผมตัดสินใจเปลี่ยนสองเซนเตอร์ฮาล์ฟออกเพื่อส่งลินเดเลิฟลงไปป้องกันพื้นที่ ดาวิด ดีเคอาร์เซฟได้ดีพวกเขามีจังหวะยิงประตูมากมายเราหยุดพวกเขาไม่ได้เลยในพื้นที่อันตราย การลุ้นคว้าแชมป์ฟุตบอลถ้วยอีกสองรายการไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรต่อฟอร์มในลีกของเราคุณต้องให้ความสนใจกับทุกเกมเรารู้ว่าเราเจองานยากในการบุกมาที่นี่และผมรู้ว่าพวกเขาต้องการแก้แค้น ลุคชอยืดอกบอกเล่นแบบนี้ก็สมควรแพ้ ลุคชอแบ็กซ้ายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผิดหวังกับผลงานของทีมในเกมพ่ายนิวคาสเซิ่ลสองประตูต่อศูนย์ชี้เล่นแบบนี้ก็สมควรแพ้ แมนยูสะดุดไม่ชนะในลีกสามนัดติดต่อกันโดยออกไปโดนนิวคาสเซิ่ลตบคว่ำ สองศูนย์ ในเกมที่เจ้าถิ่นเล่นได้ดีกว่าสร้างโอกาสได้มากกว่าก่อนเป็นฝ่ายเก็บสามคะแนนไปได้ นี่ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการ ไม่ใช่สิ่งที่เราคาดหวังเอาไว้ เมื่อคุณมาเล่นที่นี่ ที่สนามซึ่งเล่นได้ยาก และเจอทีมที่ดีมากๆ มันจะเป็นวันที่ยากเลย หากคุณไม่ได้มาด้วยทัศนคติและความกระหายที่ถูกต้อง มันเห็นกันแล้วในวันนี้ เราสมควรพ่ายแพ้ ระดับการเล่นของเรา drop ลงไป ซึ่งเห็นกันได้อย่างชัดเจน โดยเฉพาะหลังจากเบรกทีมชาติ ที่ทั้งทีมได้พักมาเล็กน้อย เรารู้สึกดีและพร้อมสำหรับเกม แต่เมื่อเสียงนกหวีดดังขึ้น มันก็ออกมาตรงกันข้ามโดยสิ้นเชิง กับสิ่งที่เราทำกันมาในการซ้อม มันเป็นสิ่งที่เรารับไม่ได้อย่างมาก แมนซิตี้แมนยูมีหนาว หลังบาร์เซโลนาแปะป้ายราคาดาวรุ่งไว้สุดแพงซัมเมอร์นี้ มีรายงานว่าบาร์เซโลนายักษ์ใหญ่แห่งลาลิกาสเปน ได้ตั้งราคาขายอันซูฟาติ ดาวรุ่งฝีเท้าดีเป็นจำนวนมหาศาล ท่ามกลางข่าวความสนใจจากสองทีมในพรีเมียร์ลีก อย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด บาร์ซ่ายังคงประสบปัญหาด้านการเงินอย่างต่อเนื่อง ซึ่งทำให้พวกเขาจำเป็นจะต้องขายดาวดังในทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยฟาติแข้งวัย ยี่สิบ เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่คาดว่าจะถูกผ่องถ่ายออกจากทีมหลังจบฤดูกาล ปัจจุบันฟาติไม่ได้เป็นนักเตะตัวหลักในทีมของชาบี้ เอร์นันเดส แม้ว่าตอนที่ก้าวขึ้นมาเล่นในทีมชุดใหญ่จะถูกคาดหมายให้เป็นตัวแทนของเลโอเนลเมสซี่ในอนาคตก็ตาม แต่เนื่องจากเจ้าตัวมักมีอาการบาดเจ็บรบกวน จึงทำให้ไม่ได้ลงสนามอย่างสม่ำเสมอ แต่รุ่งรายนี้ยังเหลือสัญญาการค้าแข้งในถิ่นคัมป์นูจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด แต่ก็คาดว่าจะถูกต้นสังกัดตั้งราคาขายเอาไว้ที่ เก้าสิบ ล้านปอนด์ โดยมีแมนเชสเตอร์ซิตี้และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่กำลังให้ความสนใจ อย่างไรก็ตาม เชื่อว่าเจ้าตัวจะขออยู่ในสเปนต่อไป โดยก่อนหน้านี้บิดาของเขาได้เคยออกมาแสดงความไม่พอใจที่ลูกชายของตนไม่ได้รับโอกาสเท่าที่ควร และได้รับคำแนะนำให้มีการหาสโมสรในช่วงซัมเมอร์นี้มาแล้วอีกด้วย เอ็ดดี้ฮาวผู้จัดการทีมนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเปิดใจหลังจากที่นำทัพสาลิกาดง โชว์ฟอร์มหรูไล่ทุบปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สองศูนย์ ที่สนามเซนต์เจมส์พาร์คในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันอาทิตย์ที่ สอง เมษายนที่ผ่านมา เดอะแม็กพายสร้างผลงานได้เหนือกว่าทีมเยือนแทบทุกกระบวนท่า แต่กว่าจะได้ประตูแรกต้องรอถึงนาทีที่ หกสิบห้า จากการโหม่งของโจวิลล็อก จากนั้นพวกเขาก็มีโอกาสได้ประตูอีกหลายครั้ง ก่อนที่คาลัมวิลสันจะทำประตูตอกฝาโลงนาทีที่ แปดสิบแปด จบเกมนิวคาสเซิลคว้าชัยชนะได้อย่างสุดยอด เป็นการล้างแค้นผีแดง หลังพวกเขาต้องเจ็บปวดจากการแพ้ในรอบชิงศึกคาราบาวคัพเมื่อปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ที่สำคัญ สาม แต้มในเกมนี้ ส่งผลให้สาลิกาดงแซงหน้าแมนยูขึ้นไปรั้งอันดับ สาม เรียบร้อย เราเคยมีช่วงเวลาที่ไม่สามารถยิงประตูได้อย่างที่ควรจะเป็น ครึ่งแรกเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่เกิดเรื่องแบบนั้น ซึ่งเราผิดหวังที่ไม่สามารถยิงประตูขึ้นนำได้ เราต้องอดทน ถ้าเราเล่นด้วยฟอร์มเดิมในครึ่งหลัง ก็จะได้ประตู ซึ่งเราก็ทำได้จริงๆ ชำระแค้นสาสม สาลิกาทำผีเสี่ยงจะวืดท็อปโฟร์ ห้าข้อแมนยูบุกไปแพ้นิวคาสเซิลหมดรูป หนึ่ง เจ้าบ้านจัดชุดเดิม นิวคาสเซิลจัดชุดเดิมต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยเป็นทีมชุดเดียวกับที่พวกเขาบุกไปกำชัยเหนือฟอเรสต์ สองหนึ่ง ก่อนเข้าสู่ช่วงเบรกเกมทีมชาติ จากโผดังกล่าวเท่ากับว่านิกโป๊ปและสเวนบอตมันที่ถอนตัวออกจากการรับใช้ชาติเนื่องจากบาดเจ็บเรียกความฟิตได้ทันตามเวลาและลงบู๊ได้ทั้งคู่ ขณะเดียวกันสาลิกาดงก็ยังได้คัลลัมวิลสันและแอนโทนีกอร์ดอนหายเจ็บกลับมานั่งรอที่ข้างสนามอีกด้วย สอง ผีแดงโรเตชั่นสามตำแหน่ง เอริกเทนฮากกุนซือแมนยูไนเต็ดเปลี่ยนโผตัวจริงสามรายจากศึก เอฟ เอ คัพรอบแปดทีมนัดที่ชนะฟูแล่ม สามหนึ่ง บุกมาดวลกับนิวคาสเซิลคู่ปรับเก่าในนัดชิงคาราบาวครับ นอกจากวารานจะฟิตสมบูรณ์กลับมาทวงตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟไปจากแฮร์รี่แม็กควายแล้วอีกสองตำแหน่งเป็นขุนพลทางฝั่งขวาทั้งคู่เนื่องจากอารอนวาบิซาก้าป่วยจึงเสียแบ็คขวาให้กับเดียโก้ดาโล ด้านอันโตนี่ปีกทีมชาติบราซิลก็เขี่ยเจดอนซานโชที่ยังโชว์ฟอร์มไม่น่าประทับใจหล่นไปนั่งในซุ้มมานั่งสำรอง ขณะที่สกอตแม็กโทมิเนที่โดดเด่นกับสกอตแลนด์ได้ลงเล่นแทนคาเซมิโร่ที่ยังติดโทษแบนต่อไปอีกเกมตามความคาดหมาย โดยเป็นการลงเล่นเกมลีกตัวจริงหนแรกของเขานับตั้งแต่เกมแพ้อาร์เซนอลเมื่อเดือนมกรา อย่างไรก็ตามเกมนี้ผีแดงมีอองโตนี่มาซิยาวกองหน้าเฟรนช์แมนหน้าเป็นตัวสำรองหลังจากที่เขาไม่ได้ลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีกเลยนับตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มกราคม สาม แรดฟอร์ด สองร้อยห้าสิบ มาคาแรดฟอร์ดสร้างสถิติลงเล่นเป็นตัวจริงให้กับแมนยูครบ สองร้อยห้าสิบ นัดแล้วหลังมีชื่อออกสตาร์ทเกมบุกมาเยือนนิวคาสเซิลแม้เจ้าตัวจะมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยจนต้องถอนตัวออกจากการรับใช้ทีมชาติอังกฤษก็ตาม ขณะเดียวกันแรดฟอร์ดก็มีผลงานที่ฉกาจฉกรรจ์ในซีซั่นนี้เนื่องจากไม่มีนักเตะคนไหนยิงประตูชัยในเกมพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ให้กับต้นสังกัดมากไปกว่าเขาอีกแล้ว พร้อมกันนี้ มีดาวเตะผีแดงแค่สองรายเท่านั้นที่มีผลงานในด้านเดียวกันในหนึ่งซีซั่นที่เหนือกว่าแรดฟอร์ดคือคริสเตียโนโรนัลโดและเวนรูนี่ สี่ ตัวแทนของสาลิกาดง ต้องถือว่าเอ็ดดี้ฮาวนายใหญ่เดอะแม็กพายทำการบ้านมาดีหลังแพ้ให้กับแมนยูในนัดชิงคาราบาวครับ เนื่องจากเกมใน สี่สิบห้า นาทีแรกนิวคาสเซิลข่มทีมเยือนได้แบบข้างเดียวอย่างเห็นได้ชัด ไม่ว่าจะเป็นการครองบอลที่เหนือกว่า ห้าสิบสองต่อ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะโอกาสยิงที่มีมากถึง สิบเอ็ด ครั้งแต่พวกเขาส่งบอลเข้ากรอบได้แค่ สาม ครั้งและไม่เป็นประตูทั้งที่น่าจะมีสกอร์นำอย่างน้อย หนึ่งหรือสอง เม็ดเนื่องจากพวกเขาสร้างปัญหาให้กับแผงหลังแมนยูได้ตลอด ฝ่ายทีมเยือนไม่ต้องบอกก็เห็นได้เลยว่าเล่นเกมเยือนไม่ดีเหมือนเกมเหย้าเช่นเดิม และได้ส่องยิงแบบฝืดเคืองครึ่งแรกแค่สองครั้งแต่ไม่เข้ากรอบเลย และเป็นครั้งแรกของเกมพรีเมียร์ลีกในครึ่งแรกของซีซั่นนี้ที่ทีมของเทนฮากยิงไม่เข้ากรอบเลยสักครั้ง แต่เหตุผลที่พวกเขาไม่เสียประตูก็เป็นเพราะตัวตนของนิวคาสเซิลนั่นเอง ดังจะเห็นว่าแม้เอ็ดดี้ฮาวจะยกระดับทีมได้ดี โดยพานิวคาสเซิลที่เกือบตกชั้นก้าวขึ้นมาท้าทายท็อปโฟร์ในซีซั่นนี้ได้แบบเต็มตัว แต่ถ้าหากมองกันถึงที่รายละเอียดจะเห็นได้ว่าสาลิกาดงมีปัญหาในการคลำเป้า เนื่องจากก่อนเกมบุกกับแมนยูไนเต็ดพวกเขาลงเล่นในเกมลีก ยี่สิบหก นัด ยิงไปแค่ สามสิบหก ลูก น้อยที่สุดใน แปด ทีมแรกของตาราง เท่ากับเลสเตอร์ทีมรองบ๊วยที่ปลดเบรนแดน ร็อดเจอร์ไปแล้ว อย่างไรก็ตามจุดแข็งที่ทำให้นิวคาสเซิลมีลุ้นความสำเร็จในซีซั่นนี้คือเกมรับที่แข็งที่สุดในลีกโดยพวกเขาเสียไปแค่ สิบเก้า ประตู เหนือกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เสียประตูน้อยที่สุดเป็นอันดับสองของลีก เจ็ด ประตูด้วยกัน